สวัสดีค่ะทุกๆท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโครงการหาญสวัสดิ์แลนด์เฟสหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีการปรับราคากันนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ตารางวาละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากปกติตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะบริเวณนี้นะคะ มีทั้งหมด สามโฉนดที่พร้อมโอนนะคะ เริ่มต้นจากแปลงด้านในสุดของเราคือแปลงหมายเลขที่สิบนะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะตารางวาละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนแปลงถัดมานะคะ ก็จะเป็นแปลงที่สี่กับแปลงที่ห้านะคะ นี่ สองโฉนดนี้รวมกันนะคะ เอ่อ สองแปลงนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งโฉนดนะคะ แปลงหมายเลขที่สี่กับห้านี้นะคะ แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาค่ะ ตารางวาละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ และธงสีส้มจนถึงธงสีฟ้าตรงนี้นะคะ เนื้อที่ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ ตารางวาละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโครงการหาญสวัสดิ์แลนด์เฟสหนึ่งค่ะ คลองสิบ กมสิบสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ หลังจากที่เราเคยพามาอัปเดตช่วงที่เคลียร์ริ่งใหม่ๆนะคะ และล่าสุดก็คือนี่เลยค่ะ ถนนหน้าแปลงนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตกว้างมากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หลักเขตนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้าด้วยนะคะท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินนะคะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือแปลงหมายเลขสิบนะคะ โครงการหาญสวัสดิ์แลนด์นะคะ เฟสหนึ่งค่ะ คลองสิบกมสิบสาม อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดของที่ดินนะคะ นี่ นี่ แปลงนี้ เจ็ดสิบห้า ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ นี่ มีดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ มีหน้าแปลงด้วยนะคะ หน้าแปลงนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็ซ้ายขวานะคะ เรามีเพื่อนบ้าน เป็นตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ แปลงข้างเคียงนะคะ ส่วนแปลงที่เราขายคือแปลงนี้นะคะ นี่สังเกตเพื่อนบ้านของเรานะคะ เขาก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วค่ะ แปลงที่เราขายคือแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ตุ๊กก็จะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนท่านใดสนใจอยากจะนัดชมที่ดิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อหาตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ หากต้องการผังหรือราคาที่ชัดเจนนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อหาตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ตุ๊กก็จะระบุให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ